วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ด้อยโอกาสในสังคมด้วยการใช้เสียงพูดของเราเนี่ยแหละครับนั่นก็คือการอ่านหนังสือเสียงให้กับคนตาบอดฟัง เรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าโครงการนี้มีวิธีการหรือว่ามีรูปแบบในการอ่านอย่างไรบ้างไปชมกันครับ โครงการเสียงอาสากับอนุชิตนักพากย์และไฟไฟไทยแลนด์คือกิจกรรมอ่านหนังสือเสียงให้กับคนตาบอดภายใต้แนวคิดอ่านเพื่อเขาเราได้เองเพราะการแบ่งปันหรือการให้ผู้ให้นี่แหละที่จะได้รับตั้งแต่คิดที่จะเริ่มให้แล้วอย่างน้อยๆก็ได้ความสุขใจเพื่อได้ทำอะไรดีๆเพื่อคนที่เขายังขาดโอกาส ซึ่งการอ่านหนังสือเสียงมี2รูปแบบให้เลือกตามความถนัดของอาสาสมัคร รูปแบบแรกคือการอ่านผ่านแอปพลิเคชัน Read for the Blind หรือ RFB ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแรกของโลกที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสร่วมกันสร้างหนังสือเสียงให้คนตาบอดด้วยการอ่านหนังสือหรือบทความสั้นๆจากเว็บไซต์แมกกาซีนหนังสือพิมพ์หรือคอลัมน์ที่น่าสนใจได้อย่างง่ายๆและสะดวกมากขึ้นโดยใช้โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนหรือ iPad เพียงเครื่องเดียว ส่วนแบบที่2คือการอ่านผ่านโปรแกรม OBI หรือ OBI ในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับการสร้างหนังสือเสียงระบบ DAISY ที่อนุญาตให้ทุกคนในโลกนี้สามารถนำโปรแกรมนี้ไปใช้ได้อย่างเสรีโดยไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์อาสาสมัครจึงสามารถนำไปใช้สร้างหนังสือเสียงให้คนตาบอดได้อย่างไม่มีข้อจำกัดและการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทไฟไฟไทยแลนด์ที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมในครั้งนี้เนื่องจากในปัจจุบันการสร้างหนังสือเสียงที่มีอยู่ยังไม่เพียงพอสำหรับประชากรคนตาบอดทั้งประเทศเพราะหนังสือเสียงเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ที่ยกระดับความรู้ความสามารถของคนตาบอดเพื่อสร้างโอกาสและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถช่วยเหลือตัวเองและอยู่ได้โดยไม่เป็นภาระของสังคม มาร่วมเป็นอาสาสมัครอ่านหนังสือเสียงกันนะครับให้เสียงของคุณเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้พวกเขา เห็นรายละเอียดกันไปแล้วใครที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในอาสาสมัครอ่านหนังสือเสียงให้กับคนตาบอดก็สามารถทักทายส่วนตัวมาที่ผมได้หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับบอกว่าสนใจหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับไปที่ Line OA ซึ่งอยู่ใต้โปรไฟล์ของผมนะครับไปคลิกที่ Line OA ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมเสียงอาสากับอนุชิตนักพากย์และไฟไฟไทยแลนด์ได้นะครับช่องอนุชิตนักพากย์เราจะมาร่วมกันสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันครับ